เรากำลังจะเข้าอบรมอัออกขีัยใช่ไหมคะเด๋ยวตอนนี้เจ้าหน้าที่มาแล้วนะคะเพื่อนเราจะต้องรีบแล้วล่ะคะ่ะไปกันเลยะคะ่ะวันนี้ย่ยิงย่งที่วันนี้ได้มาพบปะแลกเปลี่ยนพูดคุยกับพวกเรานะครับวันนี้ก็จะมามาให้วนในวกกคาากกาวามรู้ในเรื่องของการปของกันอักขีพยนครับก็ต่อจากนั้นแล้วพวกเราได้เรียนรู้ในเรื่องของการเอาชีวิตรอด ในที่เกิดเหตุเติมบ้างนะครับซึ่งเมื่อวานนั้นก็ได้ต่อกลุ่มอของโรงเรียนไปกลุ่มแล้วนะครับเมื่อวานก็ให้ความร่วมมืออย่างดีทุกคนแยกแยกกันออกไปปฏิบัตินะครับบางคนก็เสียใจที่ไม่ได้ออกไปปฏิบัติวันนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยไม่ต้องเสียใจครับจัดจัดคิวให้พวกเราได้ฝึกกันคนนะครับเมื่อวานก็จะมีการฝึกลงจากอาคารสูงด้วยนะครับลงไปเชือกเพียงเดียว ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยแต่ก็ลองได้นะครับทีมช่วยเหลือนะครับเป็นทีมของของโรงเรียนเมื่อวานวันนี้นำตัวเองที่เดียวออกเสื้อสีโชคกระทำนะครับเป็นครูฝึกอยู่ที่งานประกันและบรรเทาแต่ภาัาายเทศบาลนครภูเก็ตปฏิบัติงานในหน่วยโดบเจอร์แห่งนี้ครับมา25ปีครับเข้าตำแหน่งปีพศ .2538 นะครับ,ด,ราา 31, รบด้วยใจรักครับจึงอยู่ได้ ข่าวความสวัสดีครั้งนะครับผมชื่อไพรัลน์เจ้วดินนะครับบ้านเดิมอยู่อำเภอสุเมงกโรกจังหวัดนาธิว่าครับพอเกิดเหตุการณ์เมื่อปีสี่เจ็ดก็มีมาอยู่นี่เลยมีใครมาจากนาทิว่ามีไหมครับมีไหมน่าจะไม่มีนะครับตอนนี้พื้นที่สามจังหวัดเป็นพื้นที่ที่น่าสงสารครับก็มีปัญหาคนที่มีปัญหาไม่ดีก็ส่งไปสามจังหวัดนะครับอบรไม่ดีก็ส่งไปสามจังหวัดก็แก้ไขไม่ได้ถ้าเราต้องการแก้ไขต้องส่งคนดีลงไปถูกไหมครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องไฟนะครับก่อนอื่นนะครับเท้าถามก,ก่อนนะไฟนะครับมันมีมาตั้งแต่โบ,บ,บราณน,นะเมื่อก่อนไม่มีไฟใช้อยู่ถ้ำมนุษย์ถ้ำเขารู้จะทําอะไรนะครับมันเล่นกันบางคนพี่น้องเอาหินมากระเทาะทกันก็เกิดสะเก็ดไฟกระโดนไปโดนหญ้าฟางขึ้นมามันก็ดีใจนะครับจากที่มันกินปลาดิบมันก็ได้ยากปลากินนะไฟมีประโยชน์นะครับตั้งแต่เราเกิดจนเราตายเกิดนี้อยู่ไฟก่อนใช่ไหมครับเขาต้องอยู่ไฟไม่ใช่ว่าถูข้าว นะครับหลังจากนั้นก็ใช้อุหานีดเป็นประจำก็เอาไปตายก็เอาไปทำอะไรไปเผาใช่ไหมครับก็ต้องใช้ไฟฝั่งนี้นะครับฝั่งด้านซ้ายสักพักหนึ่งฝั่งด้านฝามันก็จะขึ้นมาด้วยมันจะเริ่มใายไอของเชื้อเพื่อนะอนะครับเห็นไหมครับก็เกิดเพลิงไหมขึ้นมาชนบนกุ้ว,ยวายนะมีทั้งคนลำเืินดีและช่วยคนของเพื่อนนะครับ ร่างกายมนุษย์นิสดีนะครับเราเกิดเหตุการณ์ตกใจนะครับมาจะาหลังสานที่หนึ่งมานะอะดรีนาลีนทําให้เราเป็นมนุษย์เขียวนะครับยกโอกยกได้เลยคตำรวจมาจับไพ่กระโดดข้ามกำแพงได้เห็นไหมครับหน่รถตะเพิงเมื่อ20ปีที่แล้วผายใหนะครับแล้มาาดวมันติดเร็วนะครับมันเป็นร้านขายเสื้อผ้าเห็นไหมฝั่ง,ง,งด้านขวานะครับมันเป็นร้านขายมอเตอร์ไซค์แล้วก็มันจะมีพวกป้ายโฆษณาเป็นพลาสติกนะครับเห็นไหมครับ ลังก็ดดูมีนะครับมีคนคนหนึ่งคนนะครับไฟไหม้มันผลกวดเบียร์ไาไมครับหรู้ครับนี่เป็นตลาดันใหญ่นะครับตลาดแถวฮันนี่ทุกครับพราว่าโรงแรมใหญ่ๆเถวที่กุ่มเราดีนะครับเขาจะมีถุงแบบนี้ตามโรงแรมตามห้องนอนใช้ไปตากอากาศที่มันสะอาดนะอย่าไปตากเอาฟันที่ไปไหม้นะครับ แล้วก็เดินอ่าเดินผ่านความร้อนไม่ได้นะครับเดินผ่านได้เฉพาะที่เป็นควันพิษนะครับถ้าเราคุมแล้วเราเดินผ่านความร้อนเดินใช่ไหมมาถ่ายโทษนะครับเราถุงขาวนะถ้าพี่เอาถุงดำมาครับ ไปแล้วมองไม่เห็นจอลูกตาเหนทก่ครับไอ้ลูกเขานะนับจะมองไม่เห็นนะครับครับไม่เดือดสีรถคันไหนสิมันเป็นก้อนเคยได้ยินจับเราจับตรงนี้ได้ไหมนี่น่าเห็นผลว่าอะครับตนึ่งหนึ่งมันติดเพราะว่าเหมือนจะขึ้นฟิดตู้เย็นถูกไหมแล้วก็มันมันใหญ่ เ็นไใหญ่เก็ถูกนะครับแตว่าเขาัหน้าจัมาให้นะครับไปทลายของเล็กเพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีแรงดันนะครับามลอบอลเขาขิดแล้วมันจะสบาดมันถึงตอบอกบอกใหญ่ๆเพื่อลดแรงดันนะครับมาดูนะครับาชีพนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบ แล้วก็มีเสียงดังนะครับตมันาคาแค่เสียงแค่เสียงก็จะเคลเงปล่อยๆไม่ได้นะครับเพราะมันเด็ดจัดถ้าที่อาจจะไปโดนคันบีบโดยพยุกโดยไม่ตั้งใจมันก็ฉีดออกมานะครับบางทีฉีดปื้ดโดนเพื่อนะอะไรขึ้นมานะครับอันวันนี้เลยบอกว่าขั้นตอนที่หนึ่งก็คือดึงสายออกมา ตอนนี้เมือ่อสายออกมาจากคันบีบแล้วมันอยู่ในกำมือเราเราจะทำเอรมันก็ได้คูับนะหลังจากนั้นก็ดึงกระดาษที่ดึงออกถ้าออกไหมไม่ออกนะครับใช้วิธีการปิดแล้วดึงออกไปไม่ออกนะครับป้อนดึงสายดึงหลักใช้ฝ่ามือนะครับกดคันโยกคันเบีบได้เลยครับไปแรงๆเลยนะครับ หลังจากนั้นพาถามนะครับไปหาไฟโดยการจ่ายหัวฉีดไม่เอาแล้วไม่เอาวันนี้ผมบอกใส่หัวฉีดผมเปล soil, ี่ยนใหม่แล้จ่ายไปจ่ายค่ะอีกสักครู่นึงเราจะเริ่มการทักสนามนะเดี๋ยวเราจะนำชมสนามแก๊สเขาเขียนว่าห้ามสูบบุหรี่ห้ามสูบบุหรี่ที่จริงแล้วบุหรี่ตัวงที่เราสูบอยู่สามารถสูบได้ นะครับแต่ว่าที่เขากลัวเขากลัวอะไรไหมครับ <c oughs> ก็ไปเช็คนะครับ <c oughs> เดี๋ยวจะทาให้ดู <c oughs> ใครมีบุหรี่มั้งครับ <c oughs> ขอถ้าตัวบุหรี่ดีไหมเดี๋ยวจินให้ดู ก็ตรงกันที่ว่าว่ามาคนละอย่างดูดิครับไปดูเลยครับ <coughs> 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 เพราะว่าความร้อนที่หัวบุรีนะครับมันไม่สูงแต่เขากลัวเขากลัวไปใช็คก,กับไม้ขีดเท่านั้นแหละครับเพราะว่าความร้อนที่หัวไปใช็คก,กับไม้ขีดเวลาจุดหรือว่าเช็คทีนึงความร้อนจะถึง100่งร้อยแปดร้อยถึงพันองศานะครับความร้อนจะสูงมากนะครับนั่นคือให้ดูไหมเวลาแก๊สรั่วที่บ้านใช่ไงครับเปิดประตูมาได้กลิ่นแก๊สอย่าเพิ่งเข้าโทรศัพท์ตามเมียกับบ้านหรือแก๊สรั่ว,แล,ว <c oughs> แล้วปิดแก๊สด,ด้วย ถูกไหมครับถูกไหมใช่นะพูดไปนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนทำข้าวเขาจะรู้ว่าหัววาวอยู่ตรงไหนนะครับเวลาแก๊สรั่วที่บ้านนะครับถ้าเปิดประตูแล้วได้กลิ่นแก๊สทิ้งเข้าไปนะครับเรารู้แล้วว่าคุณบัติของแก๊สมันหนักกว่าอากาศมันจะไปตามพื้นใช่ไหมวิธีการไล่มันคือใช้ไม้กวาดดอกหญ้านะครับกวาดไปตามพื้นแล้วก็พัดกระดาษแล้วก็เปิดหน้าต่างนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นพัดลมที่เปิดอยู่แล้วไม่ต้องเตรียมแรงทิ้นนะครับประกายไฟห้ามทำแรงทิ้น ถ้าพัดลมไฟฟ้าเราไม่ได้เสียบเราหวังดีไปเสียบปลั๊กเราพัดลมไล่ได้ไหม <Okay. S 1> ไม่ได้นะครับเพราะเราเสียบปลั๊กที่เต้าไฟมันจะเกิดระกายไฟขึ้นมาทําให้การระเบิดของไงแก่คนที่ถนัดมือขวานะครับให้ใช้มือซ้ายนะครับบงังป้องความร้อนที่จะเข้ามาหาหน้าเราย่อตัวไปใช้มือขวาปิดวาลวให้หมุนมาทางนิ้วก้อยนะครับคนที่ถนัดมือซ้ายให้ใช้มือขวาบังความร้อนที่เข้ามาหาหน้าเรา,านะย่อตัวไปปิดมาทางนิ้ว ป้องนะครับเข้าใจไหมครับอ่าไม่เป็นว่าเข้าใจกันไม่ใช่ว่าเข้าไปแล้วปิดแบบนี้นะแค <c oughs> ่แค่ป้องนะครับป้องความร้อนไม่ใช่ว่าบังหน้าไปนดีลิมิตมันจะมองไม่เห็นแล้วเข้าใจไหมครับป้องความร้อนยอดตัวไปเมื่อวานปิดแบบนี้เลยมองไม่เห็นเข้าใจไหมครับใช่ขวานนะ <c oughs> โอเคนะั่นเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ <c oughs> Oh, sometimes I get a good feeling, yeah. I get a feeling that I never, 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 never had before. Oh, no, no, I get a good feeling, yeah. Oh, sometimes I get a good feeling. ธรรมดาของเรื่องก็คือว่ารัดนะครับขั้นตอนหนึ่งก็คือดึงดึงสายนะครับหลังจากนั้นก็ดึงสลัดนะครับทั้งแบบนี้นะครับก่อนเข้าไปทํางานนะครับต้องทําการเทสหนึ่งครั้งไม่รู้ว่าใช้งานได้หรือเปล่าเห็นไหมครับเทสแค่ครั้งเดียวนะครับคนที่สองไม่ต้องเทสแล้วนะครับพาเข้าไปนะครับดึคนคนไม่ต้องถ่ายนะครับกิไฟที่มีแรงดันไม่ต้องถ่ายปลายสายดีนนะครับกิดที่ฐานของไฟ ไม่ได้ที่ฐานของแก๊สนะครับขีดที่วาลวทองเหลืองนะครับเข้าทันเหรมณมนะครับเดี๋ยวนะครับด้าขไวัเลยลลยูม้ยนะครับมือดรวยันหลังกับเนื่องจากว่าถ้าเราวางถังวันนี้เลยนะครับแล้วก็ปิด ไปติดขึ้นมาเอาไม่ทนันถ้ามือซ้ายกำปลายสายอยู่ติดขึ้นมาขีดเลยใช่ไหมครับแล้วก็ใส่ลังกับเข้าใจไหมครับอ่าโอเคครับเอาเลยสายที่ยังไม่ได้ขีดใช่ทำตดนแรกก็ออก Yes I can doubt better leave I'm running with this p l r a You can't have me, I'll be the president one day. January 1st. Oh, you like that sip, Like you the one God whatgossip.com? Now I got a word for your tongue. How many Rolling Stones you ball Yeah, I got a brand new spirit speaking, and it's done. Woke up on the side of the bed like I won. Talked like the wind in my chest to that sun. G5 in the U.S. to Taiwan. Now who can say that? I wanna play back. Mama knew I wasn't needed in a haystack. Up oh, a body boy plus back I got a I get a good feeling, yeah I get a feeling that I never, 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 never had before No, no, I get a good feeling, yeah Oh, Sometimes I get a good feeling ไม่ม an pues so okay, so nah. ีป okay. so okay. ัญหาเรางัดออกได้ถินะแผ่นปุ๋ย <set> นี่มันงัดไออกใช่ไหมก็ยังใช้ได้อยู่นะครับอย่าทิ้งนะครับนะถ้าเกยังปกติมันใช้งานได้นะครับให้เราถอดแล้วก็จับแบบใหม่นะครับจับแบบใหม่โดยการจับด้านล่างลอรถไฟแล้วก็แล้วกินแบบมันมันจะเท่มากเท่ ง่ครับง่ายปฏิบัตแต่เพื่อให้เพื่อเพื่อเราจำได้เราต้องพูดไปด้วยสครั้งนะครับเปิดน้ำเปิดน้ำานยครับท่านก็บอกว่าทราบเปิดน้ำเปิดน้ำนะเามพอดำเันยานเปิดน้ำซ้ำเปิดน้ำเอาใหม่ทราบเปิดน้ำเปิดน้ำนะเอาใหม่เปิดน้ำทราบเปิดน้ำเปิดน้ำท่าก็จะเปดเบเอความดันไป ถ้าไปถึงหัวฉีดแล้วน้ำมันไม่แรงพอทางไงครับให้ยกมือข้างขวาเพื่อเร่งความดันนะครับแต่เวลายกแล้วให้ยกขึ้นยกลงข้างตัวนะครับบอกว่าเร่งความดันเร่งความดันเอาทุกคนเตรียมตัวทำสัญญาณเร่งความดันปัจจุบัน อบรมก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งภาคปฏิบัติแล้วก็ภาคสนามนะคะเดี๋ยวครั้งต่อไปอาจจะมีการฝึกอบรมอีกใช่ไหมคะคุณถังโอเคค่ะงั้นเจอกันปีหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย No, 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 Sometimes I get a good feeling. Yeah.